สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ปิดลดลงไป ห้าจุดสองหก เหรียญ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามจุดแปดสี่ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก นะคะ ราคาทองคำร่วงลงนะคะ หลังจากประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา สองแสนเก้าหมื่นสองพัน รายนะคะ ดีกว่าคาดที่ สองแสนสองพัน รายนะคะ ซึ่ง นี่ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น แล้วก็คาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว ส่วนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำก็ปิดเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสองจุดเก้าสาม ดอลลาร์ หรือว่าเพิ่มขึ้น สี่จุด ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากสัปดาห์ก่อน สำหรับในสัปดาห์นี้ปัจจัยที่หนุนราคาทองคำก็คือการดิ่งลงของตลาดหุ้นทั่วโลก แล้วก็ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจจีนนะคะ ก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย สำหรับภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็คือช่วงนี้ขึ้นชนแนวต้านนะคะ กรอบแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้น แล้วก็ตัว Candlestick ก็ส่งสัญญาณลบนะคะ ก็น่าจะมีการพักตัวก่อนนะคะ โดย อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มที่จะชะลอตัวในช่วงนี้ ในช่วงนี้คาดว่าจะแกว่งไซด์เวย์ระหว่าง หนึ่งพันเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ แล้วก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วนตัวเลขที่ประกาศเมื่อวันศุกร์ก็มีอัตราการว่างงานนะคะ ก็ออกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ในตลาดน้ำมันจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันของสหรัฐก็ลดลง ยี่สิบ แท่นนะคะ มาที่ ห้าร้อยสิบหก แท่น ซึ่งก็ต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนเมษาปี สองพันสิบ นะคะ ก็มีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนของไทยนะคะ ก็จะประกาศในวันนี้นะคะ ส่วนของจีนนะคะ ก็มีดัชนีราคาผู้บริโภคในที่ประกาศเมื่อวันเสาร์ออกมาที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ หนึ่งจุดเจ็ด แต่สูงกว่าเดือนก่อนที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ พี พี ไอ ออกมาติดลบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับเดือนก่อน แล้วก็กองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ซื้อทองคำ สี่จุดสี่หก ตันนะคะ ส่วนธนาคารกลางของจีน ธนาคารของรัฐ ก็ได้เข้าแทรกแซงนะคะ โดยห้ามธนาคารจีนขายดอลลาร์ ขณะที่ธนาคารกลางของจีนก็กำหนดค่ากลางของหยวนเพิ่มขึ้นในวันศุกร์นะคะ เพิ่มเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ เก้า วัน ดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ติดลบไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบร่วงลง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญนะคะ ปิดที่ สามสิบสามจุดหนึ่งหก เบรนท์ร่วงลง ศูนย์จุดเจ็ดหก เหรียญ ปิดที่ สามสิบสองจุดเก้าเก้า เงินบาทปิดที่ สามสิบหกจุดสามสาม เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ ปิดที่ เก้าสิบแปดจุดสามแปด บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งหก นะคะ ส่วนเบรนท์นะคะ ราคาปรับตัวลดลงอีกหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบเส้นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ อ่อนแอ แล้วก็ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ ทำให้ราคายังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิด New Low อีกครั้ง แต่ราคาอาจติดกลับได้ที่บริเวณแนวรับ เราก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แล้วก็ follow เมื่อ break out นะคะ แนวต้านก็มีที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด มาที่มีที่ สามสิบสี่จุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบสี่จุดเจ็ด นะคะ แนวรับ สามสิบสองจุดสอง แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า ส่วนดอลลาร์นะคะ ราคาปรับตัวลดลงหลังจากไม่ผ่านแนวต้านสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ปรับตัวลดลง คาดราคายังเคลื่อนไหวในกรอบ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แนวต้านมีที่ เก้าสิบแปดจุดแปด แล้วก็ เก้าสิบเก้าจุดสาม แนวรับมีที่ เก้าสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม ส่วน ยู เอส ดี เอฟ สิบหก นะคะ ราคายังเคลื่อนไหวในกรอบขาขึ้น สัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้ง และเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยในกรอบขาขึ้น ค่าเงินบาทยังอ่อนค่าต่อนะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบ sideway up แนวต้านมีที่ สามสิบหกจุดห้า แล้วก็ สามสิบหกจุดเจ็ด แนวรับมีที่ สามสิบหกจุดสอง แล้วก็ สามสิบห้าจุดแปด สำหรับเซ็ตห้าสิบนะคะ เซ็ตห้าสิบ เมื่อวันศุกร์ดีดกลับได้ดี แต่ยังไม่ปิด gap และไม่ผ่านเส้นแบ่งระดับ Channel โดย เอ็ม เอ ซี ดี ไม่สามารถตัดเส้น Signal ขึ้นมา ทำให้ทำให้เป็นสัญญาณบวกได้ ดัชนีก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มอ่อนตัว ให้ทยอยซื้อสะสมนะคะ แนวต้านมีที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า แนวรับมีที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก แล้วก็ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับตลาดหุ้นโลกนะคะ ก็ปิดสัปดาห์แรกได้แย่สุดในรอบหลายปี แต่การ rebound ของตลาดหุ้นไทย เมื่อวันศุกร์อาจจะเป็นสัญญาณแรกที่บอกว่าแรงขายจะเริ่มชะลอตัว หลังจากที่ฝรั่ง cover short สัญญาล่วงหน้าจำนวนมากตลอดทั้งสัปดาห์ แต่ปัจจัยหลักยังอยู่ที่ค่าเงินหยวนกับดัชนีเศรษฐกิจของจีนนะคะ ที่ยังสร้างความกังวลต่อตลาดการเงินโลกในช่วงนี้ ส่วนเซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ ห้าสิบหก ดีดตัวขึ้นไม่ถึงเส้นแนวโน้มขาลง ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งตัดเส้นสัญญาณขึ้นมาแต่ อาร์ เอส ไอ เริ่มชะลอการขึ้นทำให้การ rebound มีแนวโน้มจะจบลง โดยหากไม่หลุดจุดต่ำสุด ไม่จุดไม่หลุดจุดต่ำล่าสุดจะเป็นสัญญาณเบื้องต้นถึงโอกาสที่ราคาจะเบรกเส้นแนวโน้มขาลงและเส้นกลางของ Channel ให้ trading ในกรอบแนวต้านมีที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด แล้วก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แนวรับ เจ็ดร้อยห้าสิบหก แล้วก็ เจ็ดร้อยสี่สิบหก Advance เอช สิบหก นะคะ ปรับตัวขึ้นหลังทำ Bear Trap ที่กรอบล่างของ Channel โดยสัญญาณ Bullish Divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี หนุนราคาให้สามารถยืนเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ในขณะที่ อาร์ เอส ไอ หนุนการปรับขึ้นต่อของราคา ซึ่งการ rebound ยังอยู่ในแนวโน้มขาลง แต่หากยืนที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะเพิ่มโอกาสที่จะ rebound ต่อเนื่องได้นะคะ เราก็ให้ trading long เก็งกำไรการ rebound แนวต้านมีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แนวรับ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค ที บี เอช สิบหก นะคะ พยายามทรงตัวที่เส้นกลางของ Channel ขาลง ซึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ เริ่มแสดงถึงแรงขายที่อ่อนลงและราคาพร้อมจะปรับตัวขึ้นอีกครั้ง ให้ trading long นะคะ แต่ถ้าหลุด สิบห้าบาทหกสิบห้า ก็ให้ short แนวต้านมีที่ สิบหกบาทสามสิบห้า แล้วก็ สิบหกบาทเจ็ดสิบ แนวรับมีที่ สิบห้าบาทหกสิบห้า แล้วก็ สิบห้าบาทยี่สิบห้า นะคะ สำหรับข่าวในประเทศนะคะ ก็มีเรื่องรองนายกสมคิดเชื่อว่าจะไม่เกิดสงครามค่าเงินหลังจากที่เงินหยวนอ่อนค่าต่อเนื่องโดยพื้นฐานเศรษฐกิจไทยก็ยังมีความแข็งแกร่ง ข่าวบริษัทนะคะ ไอ อาร์ พี ซี คาดว่ากำไรปีนี้จะเพิ่มขึ้นแม้ว่าจะมีการชัตดาวน์ สามสิบ วันในช่วงปลายปี สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม ราคาสินค้า อนุพันธ์วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ